ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เรามาดูเจ๊ใหญ่ครับ เจ๊ใหญ่ก็ท้องเสียอีกแล้วนะครับ เพราะช้างถ้าอยู่ใกล้กันจะท้องจะเสียนะครับมันจะติดเชื้อ เข้าหากันถ้าอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้กันนะครับ นี่ครับ เพราะว่าพลานก็ให้มากินต้นไม้อย่างเงี้ยครับเหมือนกับรักษาน้องลำฝนแหละครับ เหมือนกันครับ ไม่กินหญ้า เป็นพี่สาวของมาลัยทองนะครับ เป็นพี่สาวของมาลัยทองมัดอยู่ใกล้กันมัดอยู่ใกล้กัน เลยติดเชื้อครับ แต่แต่ว่ายังดีนะครับเขาจะร่างกายเขาจะ สมบูรณ์มากสมบูรณ์กว่าแม่มาลัยทอง เพิ่งออกเมื่อคืนเป็นมาสองวันนี้แหละครับ ออกเมื่อคืน กำลัง ไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่ เขากินดินนะครับเขาจะถ่ายท้อง แต่ร่างกายเขาสมบูรณ์มากครับเจ๊ใหญ่ ผมเรียกแต่เจ๊ใหญ่นะครับเนี่ย ครับ ช่วยฝาก เจ๊ใหญ่ด้วยนะครับช่วยฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ให้ติดตามเจ๊ใหญ่หรือ พังเปิ้ลนะครับ ชื่อจริงๆชื่อบัวเงินนะครับชื่อเพราะมาก บัวเงินนะครับ เป็นพี่สาวของแม่มาลัยทอง ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านครับ ฝากแม่เปิ้ลพังเปิ้ล หรือแอปเปิ้ล เล็กๆจะเรียกว่าแอปเปิ้ล ตัวเล็กแอปเปิ้ลมันคล้ายๆแอปเปิ้ลครับ เหมือนแอปเปิ้ลเลยครับตัวเล็กๆปุ๊กลุกมันก็แอปเปิ้ลเลยเรียกแอปเปิ้ล โตขึ้นลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวเขาใหญ่ เขาใหญ่มาก ครับ ช้างถ้าได้ติดเชือกหนึ่งครับจะติดมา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 ถ้าถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันจะมาติดมาเรื่อยๆครับติดมาจนจะครบทุกเชือกครับ ที่ช้างอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ถ้าได้ติดตัวหนึ่งเชือกหนึ่งแล้วก็ลามมาทั้งหมดเลยครับ ก็เห็นวิโก้ก็เริ่มกินดินเหมือนกันไปดูครับไปดูแต่อาการ เริ่มกินดิน นะครับนั่นวิโก้ เริ่มกินดินนะครับ อย่างนี้แหละช้างมัดอยู่ใกล้ๆกันจะเป็นอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้าได้กินดิน เป็นตัวเชือกหนึ่งปุ๊บเนี่ยจะเป็น จะติดต่อกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับ ถ้ามัดอยู่โซนเดียวกันนะครับ วิโก้ หรือเห็น ช่างแสงวายแซมสันสอง ทำใส่ละ ไม่เอาละกลัวซะละ ว่าได้แอมดอกอีโก้ ว่าได้แอมเฮาดอก แม่มาลัยทอง อันนี้พรานเขาจะสนใจมากครับพรานคนนี้ เขาจะดูแล โดยที่ผมไม่ อันนี้เท่าไหร่นะครับแกจะดูแลของแกอย่างเนี้ย คือเอาตัวอย่างที่ผมเคยทำมา ก็ดีใจครับที่ได้พราน ที่ช่วยดูแลแบบเต็มที่ครับ ไม่เหนื่อยเหมือนกับ น้ำฝน นั่นเหนื่อยมากเลย แต่พรานคนนี้ยอมรับจริงๆครับ น้ำฝนมาลัยทอง แต่น้ำฝนเขาก็เลี้ยงสองเชือก ผัดกันครับผัดกัน ก็ต้องช่วยกันดูแลนะครับ ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ช่วยติดตาม เจ๊ใหญ่หรือแอปเปิล ด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณครับ